น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มที่มันแพงเนี่ยหลายคนตั้งคำถามเอ๊ะทำไมมันถึงแพงขนาดนี้
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยมันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงรายละเอียดวันนี้น้องแชมป์กับเที่ยงเคียงข่าวมีมาเสนอเราด้วยค่ะ
ครับต้องบอกว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าหนึ่งในสินค้าที่ตอนนี้แพงเกินกว่าปกตินั่นก็คือน้ำมันครับน้ำมันดีเซลว่าแพงแล้วน้ำมันปาล์มที่มีอยู่ในทุกบ้านก็แพงเหมือนกันครับคุณผู้ชมวันนี้เที่ยงเคียงข่าวผมขออนุญาตพาทุกๆท่านมาดูข้อมูลที่น่าสนใจกันหน่อยต้นต่อสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันปาล์มแพงกว่าปกติไล่ดูพร้อมกันนะครับทีละปัจจัยเลยนะครับคุณผู้ชมปัจจัยแรกครับนั่นก็คือ อินโดนีเซียครับเป็นประเทศที่มีการส่งออกน้ำมันปาล์มสูงที่สุดในโลกซึ่งตอนนี้ครับตัวของอินโดระงับการส่งออกระงับแบบนี้เท่ากับว่าไทยเราเองจะเอาเข้ามันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าอินโดเขาระงับการส่งออกปัจจัยที่2ครับคือปัจจัยที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทยประเทศไทยของเรามีผลผลิตของปาล์มน้อยลงครับฝนตกหนักนะฮะในพื้นที่ภาคใต้ผลผลิตน้อยลงแบบนี้ สิ่งที่จะเอาไปทำน้ำมันปาล์มมันก็น้อยลงปัจจัยที่3ครับไทยเราห้ามนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศแต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราเร่งส่งออกน้ำมันปาล์มไปต่างประเทศมากจนเกินไปทำให้ในประเทศเนี่ยไม่มีใช้นะฮะและปัจจัยสุดท้ายน้ำมันปาล์มครับแปรรูปไปเป็นไบโอดีเซล B7 แล้วก็ B10 เพื่อที่จะเอาไปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงในการขับรถนั่นเองถามว่าราคาปัจจุบันกับในอดีตต่างกันขนาดไหนคุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูกราฟนี้นะครับไล่มานะครับเป็นน้ำมันปาล์มในช่วงเดือนเมษายนของแต่ละปีนะฮะตั้งแต่ปี 2560 นี่เป็นราคาน้ำมันปาล์มต่อขวดนะครับขวดละ1ลิตรตอนปี 60 40 บาท 50 สตางค์ ปี 61 35 บาทต่อขวดปี 62 28 บาท 50 สตางค์ปี 63 36 บาท 50 สตางค์ปี 64 ขยับมาเป็น 48 บาทนะครับและปีนี้ปี 65 คุณผู้ชมสูงที่สุดเลย 66 บาทต่อขวดนะฮะมีแนวโน้มนะครับว่าหลังจากนี้บรรดาร้านโชห่วยคนที่ขายของทอดบอกเลยมันจะขยับดีดตัวไปถึง 70 บาทต่อขวดเอายังไงกันต่อดีล่ะครับเสียงสะท้อนจากคนที่ใช้น้ำมันปาล์มติดตามเพิ่มเติมจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
น้ำมันปาล์มขวด 1 ลิตรในตลาดตอนนี้ขายอยู่ที่ 68 บาทนะครับ จากเดิมอยู่ที่ 60 บาท ส่วนเป็นปี๊บ 18 ลิตร ขายอยู่ที่ 1,150 บาท จากเดิม 8-900 บาทเท่านั้นนะครับพ่อค้าแม่ค้าเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ราคาจะดีดขึ้นมาเป็น 70 บาทต่อขวด และ 1,300 บาทต่อปี๊บในเวลาไม่ช้านี้ ซึ่งผู้บริโภคได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครับ
เจ๊ปอเจ้าของร้านโชห่วยในตลาดห้วยขวางบอกว่าขายของมานานกว่า 40 ปีไม่เคยเห็นน้ำมันปาล์มแพงขนาดนี้มาก่อน อย่างขวด 1 ลิตรได้กำไรแค่ 2-3 บาท เป็นปี๊บได้กำไร 10-20 บาทเท่านั้น ทุกวันนี้มาขายของด้วยความเครียดเพราะทุกอย่างขึ้นราคาหมด หลายครั้งโดนลูกค้าต่อว่าบางครั้งได้กำไรแค่ 1 บาทก็ต้องยอมขาย อยากให้กระทรวงพาณิชย์ช่วยควบคุมราคาไม่ให้แพงไปมากกว่านี้
มันปรับขึ้นหมดไงบางคนก็รับได้บางคนก็ แพงจังอะไรเงี้ยเขาก็บ่นนะลูกค้าก็บ่นเราก็เหมือนกับเขาบ่นเราก็เลยเครียดขายโหต้องขายหมดอะกำไรขวดละบาทก็ต้องขาย บาทนึงก็เอา <laughs> ก็ต้องช่วยควบคุมทางบริษัททางอะไรที่เขาใช่ไหม ที่ผู้ผลิตอะถ้ามิฉะนั้นมันก็ผลกระทบก็ตกมาอยู่ที่คนผู้บริโภคอยู่ดีอะ
ขณะที่แม่ค้าขายกล้วยแขกชื่อดังย่านพระราม 5 อย่างป้าติ่งบอกว่าปกติทอดกล้วยแต่ละวันจะใช้น้ำมันปาล์ม 3 ลัง หรือประมาณ 36 กิโลกรัม ตกราคาลังละ 985 บาท จากเดิมแค่ 400 กว่าบาท ราคาขึ้นมา 1 เท่าตัว แม้ว่าจะขายของได้เยอะแต่ได้กำไรน้อยลงเพราะไม่ใช่แค่น้ำมันปาล์มที่มีราคาแพงขึ้นแต่สินค้าอื่นๆก็พากันขึ้นราคาตามไปด้วยต่อไปถ้าขาดทุนก็ต้องหยุดขายชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ที่สำคัญก็คือน้ำมันนี่แหละน้ำมันแพงมากแน่นอนเราก็อยากจะให้มันถูกลงแต่ถ้าขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะยืนหยัดอยู่ไปได้นานแค่ไหนแต่ถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้เลยหรือวันหนึ่งมันต้องขาดทุนเราก็คงจะต้องหยุดตัวไปก่อนจนกว่าว่าสถานการณ์น้ำมันมันจะดีขึ้นค่อยกลับมาทำใหม่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์คาดการณ์ว่าเดือนพฤษภาคมนี้ผลผลิตปาล์มจะทยอยออกมามากขึ้นทำให้ราคาน้ำมันปาล์มในตลาดลดลง
ขอบคุณคุณเออนุศักดิ์ด้วยนะครับหวังใจนะครับพี่ๆครับเดือนนี้ผลผลิตปาล์มถ้ามีมากขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันปาล์มก็อาจจะลดตัวลงมา ทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายน้อยลงนั่นเองครับพี่นิดพี่หนุ่มครับ
ใช่ค่ะอาจจะต้องรอเวลากันสักหน่อยนะคะขอบคุณน้องแชมป์ด้วยกับเที่ยงเคียงข่าวค่ะ
ขอบคุณมากครับ